ฮะโอเค
นี่รูอยู่ตรงนี้ครับ
จะมีที่ท้ายทอยอะค่ะรูใส่นิ้วอะค่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวนะนี่ครับ
เออเออแล้วไง
แล้วนิ้วกลางครับ
ค่ะแล้ว
เอาเป็น
อ๋อ
ทิ่มนิ้วนี่
นิ้วกลางใส่
นิ้วกลางเหรออุ้ยนิ้วกลางอยู่นี่โอ้นี่ไง
ใส่แน่นๆเลยค่ะ
ครับผม
นิ้วโป้งใส่แน่นๆเลยค่ะ
ใส่เข้าไปเลยนะเดี๋ยวนะฮะ
แล้วดึงตัวในนะคะ
เราต้องใส่
นั่นแหละ
ดึงเสื้อตัวในดึงแทงเนี้ยค่ะดึง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับแล้วคราวนี้เราดึงผ้าด้านในนี่ตึงๆครับ
แถบใน แล้วอันนั้นห่อเขาไว้
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะแล้วไง
แล้วนี้บังแขนไว้เฉยๆครับแล้วก็อุ้มครับ
ห่อไว้ค่ะห่อ
แล้วไง
แล้วขยับนิ้วอย่างเงี้ยครับ
ขยับช้าๆค่ะ
นั่นแหละครับแล้วคราวนี้โชว์กล้องหน่อยครับ
โชว์กล้องเลยอ่ะกล้อง
ครับ
ขยับช้าๆค่ะ
เธอต้องขยับเยอะๆเลยขยับยังเนี่ยขยับแบบ
ต้องขยับนิดนึงครับขยับนิดนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
ให้เขาเอียงมาหาอกเธอ
อ่า
ดูดนมหน่อยหญิงดูดนม
แล้วถ้าดูดนมต้องทำอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยนี่ฮะ
นิ้วชี้ค่ะนิ้วชี้
ให้เขาขยับเยอะๆขยับขยิกเยอะ
ดันนิ้วชี้แรงๆค่ะ
<laughs>
ขอเป็นเด็กหน่อยได้ไหม
สายกันแล้ว
ไม่รู้นะ
นี่ผมจะไปจด มาตรฐานที่โรงแรมเวลผมยังไม่ได้ไปเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
เขาโทรมาตามสองรอบแล้วให้ไปทำมาตรฐานซะ
เหรอฮะ อ่า
หนูก็ยังไม่ได้ไป
กินใหญ่เลยตาดูดไม่หยุดเลยดูดไม่หยุดเลยโอเค